กินอาหารฮ้อนใช้ช้อนส่วนตัว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมและสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะจะทำให้ท่านห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้ ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า เจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า พบกับข่าวสารความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกหูก่อนหูตันป้องกันได้เจ้าสวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุตันปิกมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า นะเจ้ากับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอ kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุ ม.ก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ มาฝากท่านฟังกัน หูก่อนหูตันป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้า มีข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานราชบัณฑิตยสภานะเจ้า สำนักงานราชบัณฑิตยสภาจัดประกวดการอู้เล่าเรื่องด้วยภาษาไทยมาตรฐาน และภาษาไทยถิ่นเหนืออีสานใต้ หัวข้อท้องถิ่นที่มาภาษา วัฒนธรรม ซึ่งได้มีการคัดเลือกจากโรงเรียนที่ส่งคลิปวิดีทัศน์เข้าร่วมประกวด สำหรับโรงเรียนในภาคเหนือที่ส่งเข้าประกวดนั้นก็จะมีการประกวดรอบคัดเลือกในวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ สำนักงานราชบัณฑิตยสภาโดยกิจกรรมนี้มีนักเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมประกวดจากโรงเรียนต่างๆในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ มีวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมเพื่อสนับสนุนแผนปฏิบัติการด้านนโยบายภาษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แผว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของเยาวชนให้หันความสำคัญและคุณค่าของภาษาไทยและภาษาไทยถิ่น ซึ่งเป็นมรดกภูมิปัญญาที่สำคัญของประเทศไทย เพื่อกระตุ้นและปลุกจิตสำนึกของเยาวชนไทยให้มีนิสัยฮักการอ่านและหันความสำคัญของการอ่านและจับใจความสำคัญ เพื่อเผยแพร่ความรู้ทางด้านภาษาและวัฒนธรรมของภูมิภาคต่างๆในประเทศไทย และเพื่อให้ประชาชนและเยาวชนไทยนั้นมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยและภาษาไทยถิ่นที่ถูกต้องตามกาลเทศะนะเจ้า สำหรับภาคเหนือก็มีน้องๆนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่เข้าร่วมส่งคลิปวิดีทัศน์จำนวน ยี่สิบหก แห่งด้วยกันจากเก้าจังหวัดนะเจ้า แปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนและหนึ่งภาคเหนือตอนลุ่มนะเจ้า ว่าเชียงใหม่ ละปูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน แป้ น่าน พะเยา เชียงรายนะเจ้า แล้วก็อุตรดิตถ์รวมเก้าจังหวัดด้วยกันทั้งหมดยี่สิบหกแห่งนะเจ้าที่ส่งเข้าประกวดในเตื้อนี้ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านศพพลึง โรงเรียนพานพิทยาคม โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม โรงเรียนบ้านตอง โรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ โรงเรียนป้องวิทยาคม โรงเรียนพะเยาพิทยาคม โรงเรียนสันทรายวิทยาคม โรงเรียนวัดถ้ำป่าวิทยาคม โรงเรียนขุนยวมวิทยา โรงเรียนแม่จันวิทยาคม โรงเรียนสันทรายหลวง โรงเรียนบ้านเหล่า รัฐราชบำรุง โรงเรียนอนุบาลเจียงของ โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ โรงเรียนบ้านห้วยส้ม โรงเรียนบ้านปาง โรงเรียนอนุบาลท่าปลา ชุมชนร่วมจิต โรงเรียนฝางชนูปถัมภ์ โรงเรียนนารีราชจังหวัดแพร่ โรงเรียนแม่ริมวิทยาคม โรงเรียนสันกำแพง โรงเรียนบ้านเรียนกิรินา โรงเรียนวัดแม่แก้ดน้อย โรงเรียนสันปะยางวิทยาคม ซึ่งนักเรียนตึงเสาหกตีนี้เปิ้นก็จะมีการคัดเลือกกันนะเจ้าในวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ณ สำนักงานราชบัณฑิตยสภา โดยการคัดเลือกจากโรงเรียนที่ส่งคลิปวิดีทัศน์เข้าร่วมกันประกวดในเตื้อนี้นะเจ้า สำหรับความคืบหน้าของการประกวดและการคัดเลือกในรอบชิงชนะเลิศ สามารถติดตามรับฟังรับชมทางเครือข่ายสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีการถ่ายทอดสดถึงภาพและเสียง โดยการประกวดในรอบชิงชนะเลิศก็จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมเซ็นทาราริเวอร์ไซด์เจียงใหม่ ก็เชิญชวนท่านผู้ฟังครอบครัวมก.รับฟังการประกวดในรอบชิงชนะเลิศกันได้โดยนะเจ้า ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์กันอยู่พร้อมกับคุณสศิธรพยัคฆชาติ นักจิตวิทยาคลินิกโรงยานครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังกันเรื่องของสุขภาพจิตนะเจ้าวันนี้เราจะอยู่กับโรคโควิด สิบเก้า กันจะได้ดีให้ใจเป็นสุขเรามาขอความรู้กันต่อเราจะมีวิธีการสังเกตตัวเก่าว่าจะได้เครียดล้ำไปก็หรือว่าจะมีวิธีการรับมือกับความเครียดจะได้ดี มีทางออกจะได้แถมในช่วงโควิด สิบเก้า หากจะอยู่อย่างมีความสุข ไปขอคำแนะนำกันต่อกับคุณสศิธรพยัคฆชาติกันดีกว่า เชิญต่อเจ้าคุณสศิธรเจ้า
ความเครียดเนาะมันจริงๆความเครียดมันก็เป็นสิ่งที่อยู่กับเรามาทุกยุคทุกสมัย <laughs> เราต้องว่าอีบอกว่าจะยุคโควิดบ่โควิดเนาะความเครียดมันก็ตึงตึงมีเกิดขึ้นนะคะเป็นธรรมดาเนาะเปิ้นฮ้องว่ามันเป็นธรรมดาที่เราต้องเจอความเครียดอยู่แล้วอะนะคะเนาะซึ่งจริงๆความเครียดนะเปิ้นบอกว่าถ้าเราเครียดในระดับที่พอดีเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์อยู่เนาะนะคะอย่างเช่นมันจะผลักดันทำให้เราอ่ามีเหมือนกับมีความกระตือรือร้นอีเนาะนะคะมีอย่างเช่นเครียดกลัวสอบบ่ได้กลัวได้คะแนนน้อยความกระตือรือร้นก็คือเอาอ่านหนังสือนะคะหรือว่าโอ้กลัวเครียดกลัวสตังค์บ่กุ้มใจนะคะถ้าเครียดในระดับโอเคอันเฮามั่นนะคะเฮาขยันออกไปหารับจ้างเอาหั่นเอานี่ไปขายเออนะคะมันก็เป็นความเครียดในระดับที่พอดีเนาะแล้วมันก็ทำให้เกิดความเปิ้นฮ้องว่าความกระตือรือร้นเนาะในการที่จะไปแก้ไขหรือว่าไปจัดการสิ่งต่างๆที่เราเครียดท่านเนี่ยนะคะถ้าเปิ้นบอกว่าแบ่งง่ายๆความเครียดมันมีอยู่สองอย่างนะคะความเครียดเฉียบพลันเนาะก็คือว่าอยู่ดีๆก็เกิดเครียดขึ้นมาเลยมักจะเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะอย่างเช่นเสียงดังหรือว่าอากาศร้อนอ่าอากาศหนาวล้ำนะคะอ่าหรือว่าบางทีมีเรื่องของ อะหยังเข้ามากระตุ้นอะนะคะ แบบชุบชับปุบปับเนี่ยนะคะ ก็เกิดความเครียดพุ่งขึ้นเลย ซึ่งไอ้ความเครียดแบบนี้อะค่ะ มันก็จะ อ่า เราจะสามารถปรับตัวเนาะเข้าสู่ภาวะปกติได้เองนะคะ เดี๋ยวไปนั่งต่อพัดลมสักกำ อ่า เย็นลงก็หายละนะคะ หรือว่า อ่า เสียงดังเงียบไปละ เดี๋ยวสักกำเราก็อารมณ์ดีละ ปิ๊กมาหายละนะคะ อันเป็นความเครียดแบบเฉียบพลันเนาะ แต่ถ้าเห็นแบบหนึ่งความเครียดแบบเรื้อรังนะคะ ความเครียดเรื้อรังก็ตามชื่อของมันเลยนะคะ มันจะเป็นความเครียดที่มันสะสมมาจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งเนาะ แล้วก็ร่างกายเขาเนี่ยมันสามารถจะปรับเข้าสู่ภาวะสมดุลได้ด้วยตัวเก่าเนาะ ส่วนมากเนี่ยมันมักจะเกิดจากเรื่องที่เราบ่สามารถขจัดออกจากใจเราไปได้อะค่ะเนาะ หรือว่าขจัดไปได้ยากเนาะ มันบ่ลืมสักเทื่อหรือมันหยุดคิดบ่ได้นะคะ อย่างเช่นเนาะ มีปัญหาในครอบครัว ปัญหาความสัมพันธ์ มีเรื่องที่เรากลัว หรือว่าเรื่องที่บ่แล้วใจค้างคาใจ หรือปัญหาในที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะเนาะ มันก็สะสมสะสมสะสมมาอยู่ยาวนานเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้เกิดเป็นความเครียดเรื้อรังได้ ซึ่งความเครียดเรื้อรังเนี่ยมันจะจัดการดูแลได้ยากกว่าแบบเฉียบพลันนิดนึง แต่ก็แปลบ่ได้แปลว่าจะจัดการบ่ได้แก้ไขบ่ได้ มันแก้ไขได้นะคะ ก็เรื่องของความเครียดก็อยู่ที่ความคิดอยู่ที่ใจนั่นเนาะนะคะ ทีนี้ถามว่าเออความเครียดมันมีทุกคนอยู่ละ มันมีทุกยุคทุกสมัยอยู่ละ แล้วเราจะสังเกตตัวเก่าอย่างใดเนาะว่าเออช่วงนี้เราเครียดแบบพอดีหรือว่าเราเครียดมากเกินไปละนะคะเนาะก็เลยเอาแนวทางการสังเกตตัวเก่าเบื้องต้นมาฝากกันนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้เท่าทันความเครียดของตัวเก่าเนาะนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับความเครียดก็คือเราต้องรู้คิงให้ได้ก่อนว่าเฮ้ยเราเริ่มจะเครียดแล้วเนอะนะคะ ถ้าเรารู้ตัวรู้คิงได้เองนะคะ มันก็จะทำให้เราเหมือนกับจัดการในลำดับต่อไปได้นะคะ การที่เราจะรู้ตัวได้ว่าเราเครียดเนี่ยเราก็ต้องสังเกตเนาะ สังเกตอันแรกก็สังเกตร่างกายนะคะ ร่างกายของเราเนาะมันจะเริ่มเรรวนละ ถ้าเกิดว่ามีความเครียดที่มากกว่าปกตินะคะ อย่างเช่นบางคนก็เริ่มมีอาการปวดหัวนะคะ บ่ทราบสาเหตุ ปวดท้องก็มีนะคะ กินละอาหารบ่ย่อย เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ท้องอืดอย่างเงี้ย ก็เกิดได้จากความเครียดนะคะ บางคนเป็นอาใจสั่นใจบ่ดีนะคะ คลื่นไส้อาเจียนเนี่ย เออ ก็มีได้เหมือนกันนะคะ สำหรับในกลุ่มผู้ที่มีโรคประจำตัวเนาะ ก็สังเกตได้ค่ะ ช่วงนี้อย่างเหมือนกับอาการของโรคนี่มันกำเริบเนาะ หรือว่า อ่า แปรปรวนเนาะ อย่างเช่นเบาหวานเนาะ ช่วงนี้น้ำตาลเนี่ยมาควบคุมบ่ได้นะคะ ความดันก็ช่วงนี้กินยาก็แล้ว อย่างก็แล้ว อย่างมาสูงอยู่เนี่ยนะคะ หรือแม้แต่คนเป็นโรคไตโรคหัวใจเนี่ย ถ้าเกิดว่าอาการของโรคมัน ค่อนข้างกำเริบหรือว่าแปรปรวนบางทีก็เกิดจากความเครียดได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าจะสังเกตตัวเองนอกจากด้านร่างกายแล้วเราก็สังเกตด้านอารมณ์ความคิดเนาะนะคะด้านอารมณ์แน่นอนช่วงที่เครียดเนาะอารมณ์เรามันก็จะแปรปรวนนะคะหงุดหงิดง่ายอะอย่างน้อยก็คือจะขึ้นละนะคะถูกสะกิดต่อมได้ง่ายเหลือเกินนะคะนิดเดียวก็จะขึ้นละนะคะปกติโดยเฉพาะขับรถเปิ้นบอกว่าเวลาขับรถนี่เราจะถูกกระตุ้นได้ง่ายมากๆนะคะหรือว่าขี่รถไปโดนหั่นหน่อยนิดหน่อยเนี่ยโอ้ขึ้นเป็นฟืนเป็นไฟเนาะนะคะบ่บ่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรเราขับรถแล้วเราต้องหงุดหงิดง่ายเนาะนะคะแต่ถ้ายิ่งที่ช่วงที่เครียดเนี่ยอ่าบางทีมันจะถูกกระตุ้นง่ายนะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่ารู้สึกกลัวเนาะกลัวอะไรก็กลัวไปหมดบ่กล้าไปหมดกังวลไปหมดเนี่ยนะคะก็เกิดได้เหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นด้านสมาธิอะค่ะจะเนี่ยอย่างได้มาเมินนะคะบางบ้านก็คือเนี่ยอย่างมาแล้วสักอย่างเนาะจะแยกกินเออเตรียมครัวไปได้เหกรรมเออไปเนี่ยอย่างอื่นเหรอละนะคะหรือว่าจะรดน้ำต้นไม้เออลืมเปิดน้ำละไว้เหียเอนะคะดังไฟค้างไว้เหียเออนะคะสมาธิบ่ค่อยดีเนาะแสดงว่าช่วงนี้อาจจะมีความเครียดเยอะละนะคะในบางคนก็จะมีลักษณะที่ว่าบ่ค่อยสดชื่นนอนเวยก็แล้วนอนเจ้าก็แล้วนอนดึกก็แล้วตื่นมาตึงบ่สดชื่นนะคะหรือว่าบางคนก็เป็นลักษณะที่ว่าเฉื่อยชานะคะเนี่ยอย่างจ้าจ้าเป็นอ่าบ่สะเนื่นตื่นตัวเป็นมึนๆเนี่ยนะคะเนาะหรือว่าบางคนก็รู้สึกเบื่อบ่อยากเนี่ยอย่างสักอย่างเลยอันที่เคยชอบทำก็บ่ค่อยม่วนรู้สึกว่าบ่จอยละนะคะก็อาจจะเกิดได้จากภาวะความเครียดที่มันอ่า เพิ่นฮ้องว่าอย่างความความเครียดที่มันมากกว่าปกตินะคะหรือบางคนก็ถ้ามากกว่านั้นไปเห็นเนาะก็จะมีเรื่องของการรู้สึกท้อแท้หมดหวังรู้สึกไร้ค่าอย่างบางคนก็เจอแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นการสังเกตด้านอารมณ์และความคิดของเราว่าเรามีความเครียดเยอะเกินไปหรือเปล่านะคะอีกด้านนึงที่สังเกตได้ก็จะเป็นเรื่องของด้านพฤติกรรมเนาะด้านการกระทำของเราเนี่ยค่ะเรื่องของการนอนนี่มาอันดับหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่ามีความเครียดมากกว่าปกติเนี่ยก็มักจะมีการนอนหลับที่บ่มีคุณภาพเนาะอย่างเช่นนอนบ่หลับเข้านอนแล้วปิ้นไปปิ้นมาบ่หลับสักเตื้อนะคะบางคนเป็นหลับๆตื่นๆนะคะบางคนก็เป็นฝันร้ายนะคะฝันร้ายหลายๆวันต่อๆกันเนี่ยนะคะตื่นมาก็ใจบ่ดีนะคะหรือบางคนตื่นเช้าแล้วไปหลับต่อบ่ได้อันนี้ก็เป็นอาการของการนอนหลับเหมือนกัน เนาะอ่าเรื่องของการกินนะคะพฤติกรรมการกินที่ผิดปกติบางคนก็อาจจะกินน้อยลงน้ำหนักลดนะคะบางคนกินมากขึ้นกินเท่าใดก็บ่อิ่มอยู่ไหนก็ค่อยกินนะคะก็อาจจะต้องเทียบกับพฤติกรรมปกติเดิมๆก่อนๆของเราตัวนะคะเพราะบางคนก็กินมากอยู่แล้วบางคนก็กินน้อยอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้ผิดปกติเนาะเมื่อเทียบกับพฤติกรรมปกติของเรานะคะหรือบางคนก็จะเป็นหลงลืมเนาะนะคะความเครียดนี่มันทำให้เราหลงลืมได้เหมือนกันนะคะทำงานผิดพลาดบ่อยๆเนาะ การตัดสินใจในเรื่องต่างๆเนี่ยบางทีก็จะรู้สึกว่าตัดสินใจยากจังเลยนะคะตัดสินใจบ่ค่อยเก่งหรือรู้สึกว่ามันมันตัดสินใจบ่ได้นะคะมันก็จะเป็นเรื่องยากไปเลยสำหรับการตัดสินใจเรื่องต่างๆเนาะหรือในบางคนค่ะอาจจะมีเรื่องของการดื่มเหล้าเยอะขึ้นสูบบุหรี่ใช้สารเสพติดนะคะหรือว่ามีพฤติกรรมบางอย่างที่มันบ่ค่อยเหมาะสมมากขึ้นบางทีก็อาจจะสื่อถึงว่าเฮ้ยช่วงนี้มีความเครียดที่มันมากเกินไปแล้วนะนะคะอย่างในช่วงโควิดนะคะมีหลายคนบอกว่าโอ้บ่ได้ไปสังสรรค์นะอย่างกับเพื่อนฝูงเลยทำให้การกินเหล้าเนี่ยงดไปเลยโดยปริยายเอออันนี้ก็ดีนะคะแต่สำหรับบางคนก็มีเหมือนกันที่กลายเป็นว่าอันซื้อมากินบ้านนะคะซื้อติดบ้านไว้เลยโอ้กลายไปกินนักเหลือเก่านะคะซื้อไว้กะจะกินสามวันเออวันเดียวเสี่ยงหมดเนี่ยนะคะก็เกิดภาวะการติดเหล้าติดสุราที่เพิ่มขึ้นก็มีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ เปิ่นถึงบอกว่าให้ปรับตัวแบบ New Normal เนาะวิถีปกติใหม่นะคะหลายๆอย่างก็ต้องปรับแล้วก็ต้องดูให้มันเหมาะสมด้วยเนาะนะคะปรับกันไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องของความเครียดอะค่ะก็สังเกตสามด้านเนาะด้านร่างกายเฮาผิดปกติอย่างไปก่อด้านอารมณ์ความคิดนะคะหรือว่าด้านพฤติกรรมมีอะไรอย่างเปลี่ยนไปเฮาสังเกตของตัวเก่าหรือว่าของคนข้างๆเฮาก็ได้นะคะถ้าเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ได้ยกตัวอย่างมาก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือบางอย่างล่ะนะคะว่าเออเนี่ยจะได้ดีเนาะนะคะทีนี้ก็ไอในส่วนหนึ่งค่ะที่ว่าอยู่กับโควิดอย่างไรให้ใจเป็นสุขเนาะก็เลยเอาแนวทางนะคะที่เราจะได้มีความสุขกับการอยู่กับโควิดเนาะ <laughs> นะคะแปลว่าเราคงจะหนีจากมัน ได้ยากล่ะเนาะต้องว่าอย่างอี้นะคะเนาะมันน่าจะยากที่เราจะ ใช้ชีวิตโดยปลอดมันไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าบอกว่าได้เนาะนะคะแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องอยู่ไปแต่ว่าเราต้องมีความสุขตัวนะคะก็ที่หยิบยกมาฝากกันเลยนะคะอันแรกเลยที่เราจะมีความสุขได้ก็คือเราก็ต้องทำตัว เปิ้นฮ้องว่าปฏิบัติตัวตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเนาะอย่างที่เราทำอยู่กันจนเคยชินนี่แหละค่ะการใส่หน้ากากอนามัยเนาะการล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างแล้วก็อ่ามีอุปกรณ์ป้องกันต่างๆเนาะการพกเจลแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยค่ะมันก็ เป็นการเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ทำให้เราห่างไกลจากโรคเนาะซึ่งถ้าเราห่างไกลจากโรคแล้วเนี่ยมันก็ลดความเสี่ยงที่จะเกิดความเครียดหรือความทุกข์ใจแล้วก็พอเราทำจนเคยชินนะคะมันก็จะบ่รู้สึกว่ามัน อ่ามันฝืนหรือว่ามันทรมานละเนี่ยนะคะ เนาะแต่ก็อาจจะต้องมีการปรับตัวอย่างเช่นอ่าบางคนที่ล้างมือบ่อยมากเลยเนาะนะคะมือบ่แห้งบ่อัน เป็นโรคเป็นอย่างเงี้ยเออก็อาจจะต้องอาจซื้อคงซื้อครีมอะไรอย่างมาเพิ่มเนาะบำรุงโดยเฉพาะในผู้สูงอายุนะคะบางทีผิวแห้งอยู่แล้วเนี่ยเนาะยิ่งล้างสบู่บ่อยๆเอี่ยมือแห้งก็อาจจะต้องเพิ่ม อุปกรณ์ในการช่วยบำรุงผิวแห่งกำหนึ่งนะคะจะได้บาดเจ็บมาเป็นแผลกันเนาะ นะคะ ก็ทำให้เคยชินนะคะพอเป็นนิสัยเราแล้วเราก็จะรู้สึกว่ามันบ่ได้ขัดละนะคะนอกจากนั้นก็การได้รับข้อมูลความรู้ที่มันถูกต้องเนาะเกี่ยวกับโรคเนี่ยนะคะเกี่ยวกับการรักษาเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะช่วยลดความเครียดได้ทำให้มีความสุขได้อย่างเช่นนโยบายการรักษาหรือว่าการดูแลของโรคเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเนาะในช่วงนี้อะค่ะเราอาจจะต้องอัปเดตจากแหล่งที่เชื่อถือได้เนาะอย่างเช่นอนามัยใกล้บ้านนะคะเจ้าหน้าที่รพสตใกล้บ้านเนาะนะคะเพิ่นจะเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลเราได้ถูกต้องแล้วก็ทันสมัยที่สุดนะคะบางทีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีอาจจะออกมาช้าเนาะหรือบางทีเราเลือกแหล่งที่เชื่อถือได้เนาะอย่างเช่นอ่า Facebook ของกรมควบคุมโรคนะคะหรือว่าจากของโรงพยาบาลนครพิงค์อย่างเงี้ยเชื่อถือได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความทันสมัยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ติดตามจากแหล่งข่าวต่างๆเหล่านี้ได้พอเราหูทันเนาะมีข้อมูลที่มันอัปเดตทันสมัยอะค่ะมันก็ทำให้เราอุ่นใจแล้วก็เข้าใจเนาะเตรียมรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเราเหมือนกับว่าข้อมูลวันนี้กับข้อมูลเมื่อเดือนที่แล้วอย่างมันก็มีความต่างกันเนาะการรักษากันเป็นแล้วต้องไปที่ไหนจะได้รับยารับอะไรอย่างอย่างใดพ้องมันมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้อง เลือกแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้เพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ลดความเครียดได้นะคะแล้วก็การที่เราจะติดตามข่าวสารต่างๆก็อาจจะต้อง เอ่อรู้ตัวอยู่เสมอเนาะว่าเอ้ยช่วงนี้มันข้อมูลมันเยอะนะคะก็เลือกรับสื่อที่เหมาะสมแล้วก็ปริมาณที่พอดีนะคะถ้าเกิดพอนักล้ำไปก็อาจจะเครียดล้ำนะคะจะทำให้กังวลล้ำก็ได้เพราะฉะนั้นเลือกเอาเฉพาะบางแห่งบางจุดก็พอละนะคะหรือแม้แต่ข้อความที่ส่งต่อๆกันมานะคะโดยเฉพาะใน ไลน์ อ่ะบางทีเป็นข้อมูลจริงพ่องบ่จริงพ่องหรือบ่ได้พิสูจน์กันเตื้อพ่องเนี่ยค่ะก็อย่าเพิ่งเชื่อเนาะค่อยๆรับสื่ออย่างมีสติก่อนนะคะเนาะ นอกจากนั้นค่ะนอกจากชีวิตประจำวันที่เราใจอยู่แล้วเนาะเราอาจจะต้องหากิจกรรมที่เราชอบทำอะค่ะเอามาไว้ เติมจิตใจให้ตัวเองเนาะนะคะเหมือนต้นไม้ได้รับการรดน้ำเนาะอาจจะต้องมีกิจกรรมอื่นพ้องเช่นการไปวัดไปวาก็อาจจะทำได้พ้องในป้ออุ้ยแม่มอนแต่เราก็ต้องปฏิบัติตัวมือระมัดระวังเนาะอย่างเช่นต้องใส่หน้ากากเนาะต้องบ่ไปกินน้ำร่วมกับไผนะต้องพกไปของตัวเก่าเนี่ยนะคะหรือว่าล้างมือบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือไปได้เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชนที่เขาจัดตามมาตรการต่างๆเนี่ยได้แต่ว่าเราก็ต้อง ป้องกันตัวเองเนาะตามตามที่เราควรจะทำอย่างค่ะอย่างที่ว่าไปเนาะก็คือเราไปร่วมกิจกรรมที่เราชอบทำหรือว่ามันที่มันจะช่วยเติมจิตใจเราได้เนาะแต่ก็ต้องไปอย่าง new normal นะคะในไปอย่างวิถีปกติใหม่เนาะอยู่ห่างๆปลอดภัยล้างมือนะคะมาร่วมการกินน้ำหรืออาหารกับไผเนี่ยนะคะโดยเฉพาะถ้ามันเป็น สถานที่เปิดโล่งเป็นเป็น outdoor อีเนาะเป็นกลางแจ้งเนี่ยนะคะอันนี้เออก็อาจจะปลอดภัยกว่าที่ที่เป็นห้องแอร์ห้องเล็กๆอย่างเงี้ยก็เลือกเนาะนะคะที่จะทำกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อให้เราได้ได้มีชั่วโมงของการผ่อนคลายเนาะได้มีเอ่อเปิ้นฮ้องว่ามีช่วงเวลาอื่นๆบ้างที่ไม่ใช่แค่การอยู่บ้านอย่างเดียวนะคะแล้วก็สำคัญเลยนะคะการมองหาความสุขง่ายๆจากสิ่งรอบตัวเนาะนะคะเอ่อรอบตัวเรามันมีอะไรอย่างเยอะแยะไปหมดเลยค่ะบางทีเราก็ไปเหมือนกับไปจดจ่อไปโฟกัสอยู่กับบางอย่างที่เราไม่ชอบหรือว่าบางอย่างที่เราขาดนะคะแต่ลองเปลี่ยนใหม่ค่ะลองค่อยๆดูว่าเฮ้ยรอบตัวเรามีอะไรดีๆบ้างเนาะนะคะอย่างเช่นเราอาจจะขอบคุณตัวเก่าก็ได้โอ้ขอบคุณที่วันนี้ยังบ่ติดเชื้อด้วยเนอะนะคะขอบคุณที่ยังมีงานทำโอ้ดีนะที่บ้านเรายังมีพื้นที่มีสวนเรายังได้ไปรดน้ำพอสวนในพื้นที่บ้านของเราแล้วเราก็ปลอดภัยนะคะโอ้ก็ยังดีที่ลูกหลานยังปิ๊กมาอยู่กับเรานะคะก็ยังได้มีเวลาของครอบครัวที่ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะมองหาความสุขง่ายๆรอบๆตัวเราเนาะก็ดูว่าเราโชคดีแค่ไหนในวันนี้เนี่ยค่ะมันก็จะช่วยเหมือนกับ เติมจิตเติมใจให้เราได้เนาะนะคะเติมจิตเติมใจให้เราได้ก็เหมือนต้นไม้ได้รับการรดน้ำมันก็จะมีความสดชื่นเขียวขึ้นมาเห็นน้อยนะคะถ้าเรามัวแต่ กลัวกังวลหรือเครียดเพียงอย่างเดียวบางทีต้นไม้มันก็จะเฉาเนาะนะคะเพราะฉะนั้นดูแลร่างกายให้ปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมดูแลจิตใจของเราให้มันสดชื่นแจ่มใสไปตัวนะคะควบคู่กันไปเนาะก็เชื่อว่าโควิดเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปแต่ก็บ่ต้องกังวลค่ะมนุษย์เราเก่งเนาะเราปรับตัวได้แล้วก็ดูแลทั้งร่างกายทั้งจิตใจก็จะทำให้ต้นไม้ในใจเรามันสดชื่นแจ่มใสขึ้นมาได้นะคะ
ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะเจ้าในการอยู่กับโควิด สิบเก้า โรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยเจ้า รวมถึงบ้านเฮาในประเทศไทยเฮาก็จะอยู่กันยังมีความสุขได้นะเจ้ากับวิถีชีวิตใหม่แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการใช้ชีวิตทำน้อยนะเจ้าอยู่กับมันยังมีความสุขนะเจ้าเพราะว่าโรคนี้มันติดต่อกันโดยคนนี้แหละนะเจ้าป่าไปเพราะนั้นเราอยู่ห่างๆกันน้อยแล้วก็ทำมาตรการอย่างที่คุณหมอเปิ้นแนะนำไปเนาะอย่างที่คุณสศิธรพยัคฆชาตินักจิตวิทยาคลินิกคงยานครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่เปิ้นเล่าให้ฟังก็สวมหน้ากากเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือนั่นแหละเจ้าแล้วก็ฉีดวัคซีนนะเจ้ากระตุ้นอย่างน้อยเข็มสามก็ทำให้เราห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้นะเจ้าอันนี้ก็จะเป็นแหมแหมต่างหนึ่งแล้วเราก็อยู่กับมันอย่างมีความสุขตัวเนาะแล้วก็สวหากินกันได้ตามมาตรการเราเนี่ยที่เราป้องกันอยู่แต่ถ้าผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ทำกิจกรรมในบ้านก็ได้นะเจ้าอย่างที่คุณสศิธรว่าออกกำลังกายในบ้านทำกิจกรรมที่มีความสุขเปิดเพลงนะเจ้าดูหนังฟังเพลงฟังธรรมะศึกษาธรรมะหรือแม้กระทั่งปลูกต้นไม้ทำกิจกรรมง่ายๆในบ้านกับครอบครัวก็ยังมีความสุขอยู่นะเจ้าเวลาเราก็เสี่ยงเหียละเอาเป็นว่าเผื่อท่านผู้ฟัง อยากจะฮู้ว่าเอ๊ะที่โรงยานครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่เปิ้นมีกิจกรรมที่จะ รับบริจาคโลหิตอยู่ก็หรือว่าจะบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์หรือว่าจะร่วมบริจาคอะไรอย่างให้กับโรงยานครพิงค์เป็นการแบ่งปันซึ่งกันและกันนี้ยังมีกิจกรรมอี้อยู่กับเจ้าคุณสศิธรเจ้าช่วงตายเจ้า
เจ้าสำหรับที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะคะเราก็ยังให้บริการเหมือนเดิมเนาะในช่วงนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการรับวัคซีนก็สามารถมาได้ทุกวันนะคะเนาะในเวลาราชการเนาะแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะคะแล้วก็ เรื่องของการรับบริจาคโลหิตนะคะก็ทุกวันเลยนะคะวัน วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะเป็นแปดโมง แปดโมงถึงสี่โมงแลงถ้าเสาร์อาทิตย์จะเป็น วันจันทร์ถึงศุกร์แปดโมงถึงสองทุ่มค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์จะเป็นแปดโมงถึงสี่โมงแลงเนาะก็ท่านที่มีร่างกายแข็งแรงดีก็อยากมาร่วมทำบุญมีโอกาสแวะมาก็มาบริจาคโลหิตได้นะคะสำหรับการรับบริจาคอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ก็สามารถทำได้นะคะติดต่อโดยตรงผ่านท่านผู้อำนวยการเนาะนายแพทย์วรเชษฐ์เตชะรักษ์ก็ได้นะคะหรือจะผ่านทางหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาลเนาะดอกเตอร์ฟองแก้ววลูนก็ได้นะคะโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 สอง ศูนย์ ศูนย์นะคะเป็นโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
พอเวลาของรายการมก.เพื่อประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เสี่ยงแห่พอดีปะกันได้ก็วันจันทร์ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก.หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก.วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ